ก็ผมขอกราบสวัสดีอีกครั้งครับ ผลงานเพลงนี้ เมื่อครั้งหนึ่ง พระอาจารย์อรุณที่วัดเขาตะเขา ได้แต่งให้ผมร้องนะผมก็อยากจะร้องให้กับพี่น้องแฟนเพลงชาวเพชรบุรีทุกๆท่าน ได้รับฟังเป็นผลงานเพลงเกี่ยวกับวัดเขาตะเขาคือผลงานเพลงรักแสลงที่แก่งกระจานครับผม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมไพรพงดงตาลเมืองเพชรแดนดินถิ่นหวานพี่กลัวเจ้านั้นลืมแฟน ได้ข่าวเนื้อเย็นนางเบนมีชายควงแขน พี่กลัวพี่กลัวเนื้อแน่น ลืมแฟนคนเพชรบุรี เคยเที่ยวปิดทองกับน้องวัดเขาตะเครา เมื่องานเดือนสี่กับสาวสองเรากระเสมเปรมปรี กราบหลวงพ่อทองให้พี่กับน้องโชคดี โชคร้ายกลับกลายเป็นพี่โทคนดีพี่ทรมานหาดทรายช้ำเคยพร่ำกับใคร บ้านแหลมแดนไกล แล้วใครเคยให้สงสารเหมือนกำมาแกล้งรักแสลงที่แก่งกระจานเขาย้อยเขาวังคู่บ้านน้ำตาลรสหวานยังร้องกราบหลวงพ่อทองวอนน้องกลับเพชรบุรี ถึงแม้พลาดท่าเสียที ผู้ชายคนนี้ยังรอ หนุ่มเมืองน้ำตาลสิบนิ้วบนบานขอร้องให้สาวกับหวนคืนห้องลูกจะปิดทองเรื่องร้องทาง องค์ ขอกราบสวัสดีครับผม
สุดยอดครับ